ถวายหลวงพ่อหนึ่งแสน
ขายบ้านเหรอ
จะขายบ้านได้แล้ว
ขายได้ยัง
ได้แล้วเนี่ยหนูกลับมาเป็นทางการแล้ว
ขายได้
แต่หนูหนูก็
แล้วนี่ไม่ต้องกลับไปแล้วใช่ไหม
หนูกลับมาเป็นทางการแล้วตอนนี้หนูลาออกหมดทุกอย่างแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อตอนวันศุกร์หนูเพิ่งลงมาจากกรุงเทพวันไอ้ลงไอ้เครื่องบินมาหนูก็แวะหาหลวงพ่อเลย หนูก็เลยว่าที่นั่นแหละ
อันนี้ใส่ในนี้ลูก
จะ จะได้มาทำบุญร่วมกับหลวงพ่อช่วยสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้น หนูก็ดูข่าวเห็นข่าวหลวงพ่อไม่ค่อยออกหนูก็เสียใจหนูก็ รอลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่า
เรื่องอะไร
ที่ว่าหลวงพ่อไม่ค่อยออกน่ะที่หนูดู
อ๋อ
ดูข่าวหนูก็
อ๋อหลวงพ่อซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
ใจคอไม่ดีนั่นแหละหลวงพ่อหนูใจคอไม่ดีตอนที่หนูมาตอนพฤษภาตอนที่หนูที่ที่คนนั้นพาไปวันนั้นน่ะ
อ่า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  อ่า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 
ทีนี้หนูก็เลยเห็นหลวงพ่อมาอย่างนี้หนูก็สบายใจนะว่าหนูสำเร็จแล้วที่ หนูได้ตั้งใจแล้วหลวงพ่ออวยพรมาหนูก็ขายบ้านเรียบร้อยแล้วนี่หนูก็ มาเป็นทางการแล้ว
ขายขายไปกี่หลัง
จ้ะ
ขายไปหลังหนึ่งใช่ไหมก็มีหลังเดียวใช่ไหม
จ้ะ จ้าหลังเดียว
ดีเออ
นั่นแหละนี่หนูก็เลยเห็นหลวงพ่อมาคืนหนูก็ดีใจหนูวันนั้นหนูดูดูคลิปหนูโอ้หนูบุญของหนูแล้ว หนู
สาธุเออดีแล้ว
นั่นแหละหนูก็เลยกะว่าถ้าหนูมาเป็นทางการลาขายหมดแล้วหนูก็กลับมาอยู่เลยนี่
ไม่นี่ไม่เป็นทางการใช่ไหม
จ้ะ
นี่เป็นทางการได้ยัง
ทางการแล้ว
จบที่นู่นแล้วเหรอประเทศอะไรนะ
จ้าหนูก็หนูจ้ะ
ประเทศอะไร
ประเทศเยอรมันนะที่หนูไป
เยอรมันเหรอโอเค
จ้า นั่นแหละที่หนู ขอหลวงพ่อว่าให้หนูขายบ้านได้ก็หนูก็เลยขายได้แล้วเออก็หนูก็เลยก็เลยหนูก็เลยบอกว่าสัญญาหลวงพ่อแล้วว่าหนูสัญญาแล้วค่ะ
สาธุเออดีแล้วดีแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละหลวงพ่อ
อ๋อ สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเหรอ
นั่นแหละหนูก็เลยว่านี่หนูสำเร็จเรียบร้อยแล้วหนูจะมาสื่อกรรมที่ว่าหนูแท้งลูกตอนนั้น
อ่าดีดีดีพร้อมจะทำแล้วใช่ไหม
นั่นแหละเดี๋ยว จ้าแต่หนูหนูอ่าเอากระเป๋าเอากระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วหนูจะมาเขาซื้อกรรมวันไหนคะ
ไปไปก่อน สุดท้ายมาไหนไม่รู้
นั่นแหละ
ยังไม่รู้เลยครับ
ก็มาได้เลย
ได้เลยนะ
มาได้เลยเดี๋ยวก็สื่อกันไปเธอจะมาวันไหนอ่ะ
นั่นแหละหนูก็เลย นั่นแหละเดี๋ยวหนูเอานี่ลงมาจากเครื่องเมื่อกี้นี่นะลงมาอ่าตีห้า
เราจะกลับเราจะกลับต่างจังหวัดก่อนนะมั้ง
ตีห้า หนูจะกลับต่างจังหวัดนี่เขากำลังรบกันในตรงไอ้แก
เธออยู่แถวสุรินทร์เหรอ
สุรินทร์เลยนะ ติด
ไม่ต้องกลับไปหรอก
กับค่ะ
ก็ตอนนี้เลย
กำ กับไอ้ตรงไอ้ติดกันเลยนี่เขาย้ายไอ้อพยพไปอยู่ไอ้ตำบลของนู้นเลยนะนั่นแหละ
ตาเหมือนไอ้ตาทมนั่นเหรอแถวนะ
จ้านั่นแหละตามเมืองทมแต่หนูอยู่ไอ้เขตสุรินทร์เลยจังหวัดสุรินทร์เลยนะ
เหรอเธอเหรอ
ทีนี้เขาย้ายเขาย้ายไอ้
อพยพ
อพยพมาที่วัด หนูอยู่น่ะตำบลแกใหญ่
แล้วเธอกลับไปเธอต้องไปนอนวัดเลยเด็ก
<laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าที่บ้านอยู่แหละแต่เขาก็ช่วยกันอยู่นั่นแหละหนูก็ได้ช่วยบริจาคเขาเมื่อวานก็ซื้อพวกผักพวกอะไร
เอาไปให้เขากินเออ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 ดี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 
ช่วยเขาเหมือนกันจ้า ให้ลูกชายเขาทำนั่นแหละหนูก็ช่วยนั่นแหละเนี่ยหลวงพ่อหนูก็ได้สัญญาหลวงพ่อแล้วหนูได้มาหนูเห็นหลวงพ่อออกมาคืนหนู
สาธุ เสียดาย
หนูเชียร์รุ่นตัวโกงเลยนะหลวงพ่อหนูไม่เห็นหลวงพ่อนานน่ะ
ผมพ่อไม่ไปไหนหรอกหลวงพ่อก็นี่แหละ
ก็ตอนที่ที่ที่หนูมาตอนพฤษภาหนูก็ซ่อนๆน่ะตอนที่หนูที่พี่คนนั้นนั่นแหละ
แอบแอบซ่อนๆเลย
ทีนี้หนูก็คิดมากนะหนูว่าจะไงหนูสวดมนต์ว่าขอให้หลวงพ่อกลับมาเหมือนเดิมคืนหนูก็ดีใจเห็นหลวงพ่อสดใสคืนเห็นหลวงพ่อวันนั้นหนูก็คิดไปหนูก็เศร้าใจเหมือนกันนะแต่ทีนี้หลวงพ่อก็ได้
ที่คิด เหรอ โอ้ก็ต้องไปโอ้โหเขาต้องไปรวบรวมพลกันเดี๋ยวมันต้อง
กลับมาคืนแล้ว นั่นแหละจ้านั่นแหละ นี่ก็หนูก็เลยว่าลามาเป็นทางการแล้วทีนี้ก็
สบายละ
หนูก็จะจะได้มาบวชในไอ้ให้ลูก
อามาบวชมาบวชมาบวชมาถือศีล
นั่นแหละหนูจะบวชให้ลูกที่แท้งนะหนูว่าตั้งใจมานานแล้วตั้งหลาย
กี่คนนะกี่คนน่ะ
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวก็สิบห้าวันเองเดียว
จะก็นั่นแหละแต่หนูมีกุมารสองล่ะหลวงพ่อ
อ๋ออีกยี่สิบ
จะนั่นแหละกุมารสอง
เดือนกว่าก็อยู่กันไป
จ้านั่นแหละหนูอยากให้มันอันนี้หนูก็ป่วยตลอดนะหลวงพ่อหนูกลับไปหนูก็ป่วยอีก
ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้แหละหายหายใจไม่ไม่ออกมันอย่างนั้นแหละ
แล้วตอนนี้ตอนนี้
ยังไม่หายดีหนูก็มาแบบนี้เห็นไหมหนูสู้ผอมเลย
เหรอเหรอ
แล้วก็ไอเรื่อง
เอาน้ำมันมาขวดหนึ่ง
นั่นแหละหนูไม่รู้ว่านี่หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหนูไม่สบายเลยหายใจไม่ไม่
น้ำมันมาขวดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อบอกไอ้เด็กน้อยเองไอ้เด็กน้อยมัน
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละหนูก็รอให้แต่เรื่องมันเสร็จนะหลวงพ่อหนูก็ วิ่งเรื่องจนเกือบเกือบสองปีอะกว่าจะเสร็จไอ้ขายบ้านเนี่ยหลวงพ่อ ลานู่นนั่นนี่แล้วไอ้ภาษีเขาก็เรียบร้อยไหม
ว่า
จ้าก็เลยเรียบร้อยใจเขาเรียบร้อยหนูก็เลยว่าถ้าหนูมาแบบยังมีติดค้างหนูก็มาทำนี่ไม่ได้แต่ตอนนี้หนูว่าสำเร็จแล้วกับนี่เหลืออยู่แต่หนูมาบวชแค่นั้นแหละหลวงพ่อทีนี้หนูก็บุญแล้ว
ครบทุกอย่างสมความปรารถนาทุกประการ
ก็นั่นแหละหนูเห็นหลวงพ่อวันนั้นเห็นไม่เห็นหลวงพ่อออกหนูก็หนูจะมีบุญไหมเนาะว่างี้แหละพอวันนั้นหนูเปิดคลิปไปเห็นหลวงพ่อนั่นหนูหนูชัยโยชัยโยชัยโยเลย
ใจเย็น
เพราะว่าบุญของหนูยังมีอยู่ว่างี้แหละบุญของหนูยังมีอยู่ก็เสร็จเรื่องราวของหนูด้วยอะไรอย่างนี้แหละ
เออ
หลวงพ่อลองลองจี้ให้หนูหน่อยนะได้ไหมนั่นแหละหนูไม่สบายเลยนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวก็สบายแล้ว
จ้ะนั่นแหละ
ไหนว่าไม้ไปวะ
นี่หนูก็ความตั้งใจหนูก็ได้เนี่ยตั้งใจ
วิญญาณเด็กน้อยเอ๋ย เอาบุญหลวงพ่อไป เอาแม่เขาจะมาบวชให้แล้วไอ้ กุมารด้วยสองตัวเลย ขอให้หายเจ็บหายปวดหายมึนหายงงหายจากความหิวกระหายมืดบอดทุกข์ทรมาน ให้หายให้สิ้นโล่งโปร่งเบาให้มีจิตใจผ่องใสเบิกบานได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ทำไม
ตรงนี้หลวงพ่อหายใจไม่ค่อยสะดวกเลย
อ้าว ฟังให้ดี ขอให้เด็กทั้งหลายที่หายใจไม่ได้จงหายใจสะดวกสบายเจ็บปอดหายเจ็บ ที่มีปัญหาเรื่องหายใจเรื่องปอดเรื่อง จมูก เรื่องคอให้มาลายหายไปให้หมดให้สิ้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้ง จักรวาลประทานพรได้บุญหลวงพ่อไปเดี๋ยวนี้กินน้ำยาหอมก็หายเลยเนี่ย
จ้ะนั่นแหละหนูไอไอตลอดเลยตั้งแต่หนูกลับไปเดือน แบบพฤษภาแล้ว
อาเด็กน้อยไม่ต้องอายแล้วแม่เขาจะมาบวชให้แล้ว อ่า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  เอาขามาจี้หน่อยก็ได้ถอดถุงเท้ามา
อยู่ระดับนี้นะ
ขาดูได้เลยหลวงพ่อใส่แต่ถุงจนมันเสียเล็บหมดแล้ว
อยู่ระดับแล้ว
จ้ะ
วิญญาณอะไรที่เจ็บป่วยอยู่ มาเอาบุญหลวงพ่อเลย วิญญาณที่ไม่เกี่ยวข้องมาเอาบุญแล้วรีบออกไปเลย ไปไหนก็ไปเลยนะ วิญญาณไอทั้งหลาย หลวงพ่อจะรักษาให้แล้ว ให้โล่งให้โปร่งให้เบา ให้หายแล้ว อ่าอ่าอ่า บรรพบุรุษทั้งหลายมาเอาบุญเอากุศลหลวงพ่อไปออกไปจากร่างนี้ด้วย อย่าให้เจ็บอย่าให้ปวด
หนูคิดว่าแม่หรือเปล่าแกเป็นโรคไอปอดด้วยอ่ะ
อย่าให้ แม่เธอเหรอ
จ้าแกตายแกโรคปอด
อ่าคุณแม่เดี๋ยวเธอจะบวชให้แม่ได้ป่ะ
นั่นแหละ ก็นั่นแหละหนูคอยดูว่า
อ่าคุณแม่เอาบุญไปก่อน
นั่นแหละ
เดี๋ยวลูกเต้าท้อง พ่อแม่จะบวชให้คุณแม่คุณแม่เอาบุญหลวงพ่อไปให้หาย ไม่ต้องมาเจ็บปอดไม่ต้องมาเจ็บ คอไม่ต้องมาหายใจติดติดขัดขัด แม่เอ้ย อ่าเดี๋ยวแม่หายแล้วเอาน้ำมนต์กินหน่อยเด้ อันนี้นี่เอาน้ำมนต์ให้หน่อย อันนี้มันเปิดได้ยังวันนี้มันยังไม่ได้เปิดเลย แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อแม่ไลสุโขรำ
แม่ไรสุโครัม
แล้วพ่อด้วยพ่อพ่อนิมสุโขรำ
พ่อนิ่มอ่าคนไหนมันมันไออ่ะ
แม่แม่ของพ่อแหละแกเป็นโรคปอดทั้งสองคนพ่อ
พ่อเป็นโรคปอดเหรอพ่ออะไรเหรอ
จ้ะ พ่อนิ่มพ่อนิ่มแม่ไลสุโขรำ
พ่อนิ่มเหรอ พ่อนิ่มเอ้ยแม่ไรเอ้ยมาร่วมกันอันนี้มันทำอะไร
ลูกทำโรงทานชามะลิเจ้าค่ะ
อายกด้วย
ยกถวายหลวงพ่อ
ฉันเป็นพระนะเว้ย
พอลืม
แค่เปลี่ยนเครื่องแบบนะเว้ย
ลืมเจ้าค่ะ
พ่อนิ่มแม่ไรเอ้ย เจ็บคอเจ็บปอดเจ็บ จมูกให้หายแล้วลูกก็จะมาบวชให้แล้วเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยเนี่ยว่ามาทำบุญทำทานนี่ทำสังฆทานด้วยใช่ไหม
จ้าทำสังฆทานด้วย
อาพ่อแม่เอ้ยเด็กน้อยรวมทั้งกุมารทั้งหลายมารวมหัวกัน มารวมตัวกัน นี่ลูกสาวแม่เขาจะมาช่วยให้แล้ว มีใจ เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว อ้าวพ่อนิ่ม หายไอแม่ไรหายเจ็บหายปวด หายทุกข์หายทรมาน วิญญาณเด็กทั้งหลายหายให้หมด ให้มีเรี่ยวมีแรงมาร่วมสร้างบุญกัน
เจ็บ โอ๊ย
เจ็บจะได้หายไง
จะเจ็บ
อ่าอ่าอ่าพอนิ่มหายแล้ว แม่ไรโล่งแล้ว ต่อไปไม่อายแล้วนะ ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วอ๋อ อ๋อ อ่าเด็กน้อยวิญญาณทั้งหลายมารวมตัวกันเลยมาเอาบุญหลวงพ่อไป อย่าทำให้เขาเจ็บเขาปวดเขาจะได้มาบวชแล้วเขาตั้งใจแล้ว
โอ้ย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 
ให้โล่งโปร่งเบาตามนี้นะ มีกลับเมื่อไหร่ จะไปสุรินทร์เมื่อไหร่
จารย์นี่หนูทำหลวงพ่อเสร็จก็จะไป
เนี่ยกลับเลยวันนี้เหรอ
บ้านก่อน จารย์หนูจะกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวหนูจะกลับมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ
อ่าเด็กน้อยแล้วก็วิญญาณพ่อนิ่ม
เดี๋ยวมามาซื้อกรรม
แม่ลายเอ้ยไปส่งให้เรียบร้อยรีบกลับมาจะได้บวชถือศีล
นั่นแหละหนูตั้งใจมานานแล้วทีนี้สำเร็จไอ้ทางนู้นแล้วหนูก็หายห่วงแล้ว
สำเร็จแล้วขายบ้านได้แล้ว
จ้านั่นแหละมันห่วงอยู่เรื่องนี้แหละ
อ่าไม่มีปัญหาแล้วอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงมีบุญบารมีสีสติปัญญาเทพเทวดาคุ้มครองด้วยเถิ
สาธุสาธุ
น หายใจโล่งหรือยัง
มันยังติดอยู่ตรงนี้หลวงพ่อนี่มันเสลดนะมันเสลดตลอดเลยหลวงพ่อไอทั้งคืนเลยหนูไม่ได้หลับได้นอนนอนก็ไม่หลับ นอนไม่เคยหลับเลย
อ่าเดี๋ยวนอนหลับแล้วเดี๋ยวเอาไอ้ไอ้นี่ไปน้ำมันมีน้ำอุ่นให้ว่าไปกินเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้าจ้านั่นแหละเสลดมากเลยหลวงพ่อ
พอนิ่มเลยแล้วเอาผ้าพันคอไว้
จ้า
จะได้หาย อยู่ที่มันอากาศหนาวป่ะ
การหนาวตลอด
หนาวไอตลอดอยู่แล้วเดี๋ยว
จ้าไอตลอดหนูต้องไอเอาไอไออะไรประประคบนะน้ำไอที่
ไม่เดี๋ยวต้องปิดคอไว้ด้วยปิดจมูกไว้ด้วย
นั่นแหละหนูหนูจนว่าหนูตั้งแต่กลับไปหนูไม่สบายตลอดเลยจนหนูหยุดงานสองเดือน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวหายละ
หนูก็เลย นั่นแหละ
เดี๋ยวที่นี่ร้อนจะตายอยู่แล้ว อ้าวโล่งโปร่งเบาต้องกินเลยปลาอันเนี้ย
จ้ะนี่เลย
เอาพกติดตัวไปอีกเยอะๆหน่อย
อันนั้นก็ไป ขอน้ำน้ำมาอ่า
เอาน้ำอุ่นเลยนะ
ด้วย จ้ะเอา ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดีขึ้น
จ้ะ
เดี๋ยวทำสังฆทาน
ทาน
อานะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะ
แต่แต่
เอ๋ยวิญญาณกุมารด้วยพ่อนิ่มแม่ไร้ญาติทั้ง
แล้วแล้วแล้วลูกไอเออคุณไอตาด้วยตาที่เสีย
คุณตาชื่ออะไร
ตาแฮร์เบิร์ตเวียด
ให้เปิด
ตาฝรั่งนี่เหรอ
จ้าที่เขาให้มรดกหนูอ่ะ
ตาเบเฮียดเหรอ
อ่าแฮร์เบิร์ตเวียดแฮร์แฮร์เบิร์ตเวียด
แฮร์เบิร์ต
แฮเบิร์ตเบียด
แฮร์เบิร์ต
ให้
แฮ
แฮ
เปิด
ร์เบิร์ตเวียด
เบิร์ตแฮเบิร์ตเบียด
ยา
มิสเตอร์แฮเบิร์ตเบียด and
และพระ
ภรรยา your wife ใช่ไหม
เอ่อภรรยาแกก็เอ่อมาลีเวียด
มาลีเบียดแฮเบียด
ฮาร์เบิร์ตเวีย
ยา
ทั้งคุณพ่อเลี้ยงคุณแม่เลี้ยงพ่อจริงแม่จริงตาย่ายาย
แล้วก็ลูกแท้งทำแท้งด้วย
เด็กน้อยที่ได้แท้งไปกุมารอีกสอง
กุมารสองคนสองจ้ะ
มารวมตัวกันเลยมาเอาบุญกุศลบัดนี้ขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลพระโพธิสัตว์มหาเทพยดาเจ้าประทานพรให้ญาติโยมที่มีชีวิตอยู่ และบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องให้ได้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่ง เสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปดวงวิญญาณที่เจ็บที่ป่วยที่ตกที่ต่ำขอให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายหิวหายกระหายหายตกหายต่ำขึ้นที่สูง ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส เด็กน้อยได้เตรียมตัวไปเกิดขอให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีความสำเร็จมีความประเสริฐมีความเจริญรุ่งเรืองในทางโลกและในทางธรรมในสุดพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิ
สาธุ
ด กดน้ำ ยาใหม่เดี๋ยวว่าตอนนั้นเธอมาหาเราเนี่ยตอนเดือนไหนอะไร
เดือนพฤษภาที่หลวงพ่อที่หนูไปที่
ถวาย ถวาย
พี่คนนั้นแกบอกว่า
ยกเอายกมาก่อน
ถวาย
จ้ะ สาธุบุญกุศลขอให้พ่อแม่
เอาว่า เดือนเดือนอะไรนะ
เดือนพฤษภาตอนที่หนูมาวันนั้น
พฤษภา
จ้าที่หลวงพ่ออยู่ข้างใน
นี่ของทำเป็นเดือนนี่เองเหรอ
จ้าก็หลวงพ่อไม่ให้เข้าตอนปิดตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้หนูอยู่ที่นั่นหนูไม่รู้ ทีนี้หนูมาทีนี้พี่คนนั้นหนูคนมาทั้งเหมือนอย่างวันนี้แหละคนมาทั้งกระบะรถเลย
เออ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 
ทีนี้ก็พี่หนูไปถามเห็นปิดหนูก็เศร้าใจหนูว่าทำไมเงียบ ปิดประตูหมดเลย
เออเออเออ
ทีนี้พี่คนนั้นเขากลัวว่ามีไอ้คนมาสอดแนมอะไรมั่งเขากระซิบบอกหนูว่างี้
เออ มารมารตอนนั้นมันอ่าน
อย่าพูดนั่นแหละ ทีนี้เขาบอกว่าอย่าพูดดังว่าหนูก็บอกว่าหนูอยากมาพบหลวงพ่อตอนนั้นที่ที่หนูถวายหลวงพ่อตอนนั้นหนึ่งหมื่นน่ะตอนวันนั้นน่ะหนูก็เลยบอกว่า
เออเออเออ มีพฤษภามิถุนากรกฎา
นั่นแหละ จ้าก็สองเดือนหนูกลับไปไปขายบ้าน
ที่เธอบอกว่าอยากจะขายบ้านใช่ไหมที่เยอรมันใช่ไหม
จ้าจ้านั่นแหละ จ้าทีนี้ก็เลยหนูก็เลยบอกว่าหลวงพ่อถ้าสำเร็จแล้วตอนนี้
สาธุ อดีแล้ว
นั่นแหละหนูก็เลยว่า
ง่ายเลยป่ะเขาไปซื้ออย่างง่ายเลยป่ะ
จ้า ก็นั่นแหละพอหนูกลับไปกลับไปที่เขามีคนมาถามสามสี่คนแต่ยังไม่ถูกเจ้าพอไอ้คนสุดท้ายนั่นแหละหนูบอกว่าขอให้ได้เถิดหนูจะได้มาได้บวชให้ลูกสักทีหนูก็ลึกถึงหลวงพ่อแล้วก็ ท้าวเทพสุวรรณ พอทีนี้ไอ้คนนั้นมันบอกว่าเขาเขาสนใจเขาสนใจทีนี้หนูก็เลยจะพอทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาไปกู้ทางธนาคารก่อน
เหรอ เหรอ
ก็เลยหนูรอเราสักสองเดือนเลยเรากำลังวิ่งเรื่องกันหนูก็วิ่งเรื่องทำกระดาษอะไรก็ เมื่อวัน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 อังคารที่ผ่านมาเลยเขาจ่ายเงินมา หนูก็เลยว่า
สำเร็จเรียบร้อย
มันจะสำเร็จเรียบร้อยก็เลยหนูก็เลยบอกว่าฮะนี่ก็ก็เลยก็เลยไอ้นั่นเขาทำเรื่องเสร็จหนูก็เลยย้ายจากอำเภอออกว่าหนูจะกลับเป็นทางการเขาก็เลยว่าให้ให้อยู่ ให้ให้อยู่ทำเรื่องให้มันเสร็จก่อน
เอกสารนี่เรียบร้อย
จ้าก็เลยรู้ว่าเออถ้าเสร็จแล้วหนูจะได้มาบวชมาได้
สาธุอนุโมทนาไปเรียบร้อย
มาได้มาบวชจ้า แล้วหลวงพ่อได้ขอสักสักสามสี่ขวดได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยว
จ้า
ได้
ผมสั่ง
หนูจะได้
อาสาม
ไว้ให้
นั่นแหละนั่นแหละหนูก็เลย
สี่ขวด อาน้ำบนสามสี่ขวด
นั่นแหละ
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
หนูก็เลยหนูก็เลยบอกว่าเออถ้าหนูมีโอกาสตอนที่หนูมาตอนนั้นหลวงพ่อเงียบ คนนั้นก็บอกว่าอ่าขอโทษหลวงพ่อในที่ที่ว่าเข้าไปวันนั้นน่ะที่ว่าหลวงพ่อ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องมันเลยไปแล้วช่างมัน
หลวงพ่ออยากอยู่เงียบๆหนูก็มาก็หนูไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะหนูไม่รู้ก็เลยนั่น
อ่าได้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 โอเค
นั่นแหละ ทีนี้ ตาแกก็มาเกิดเป็นหลานหนูแล้วตอนนี้
เหรอ
จ้าหนูหนูที่เขาดูแล
แฮเบียดอะไรเนี่ยนะ
จ้าแฮแฮเรียตน่ะเกิดเป็นหลานแล้วนี่จะหกเดือนอ่าหกเดือนแล้วค่ะ
มันเหมือนฝรั่งเลยป่ะ
จ้ะมันใหญ่มาเริ่มเทิมเลยเหมือนกับตานั่นแหละตาแต่ก่อนน่ะเดี๋ยวคุณแฟนดู เดี๋ยวคุณจะส่งมา นี่หลวงพ่อนี่คือพ่อค่ะ
อันเนี้ยไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยเหรอเฮ้ย
ดูสิหลวงพ่อดูสิ
ใช้ได้เว้ย ไอเนี้ยไอเนี้ยเท่าไอเนี้ย
นี่นะดูอะ
ไอนี่พ่อ
ตาแววแจ๋วแววเลยนะพ่อ
พ่อบุญธรรมเธอเหรอ
จ้าพ่อมันทำนะนี่แกมาเกิดนะที่หลวงพ่อว่าเดี๋ยวเขามาเกิดก็ไอไอลูกสะใภ้แต่มันก็ท้องเลยอ่ะพอพอตายไม่ถึงครึ่งปีเองมาเกิดเลยหลวงพ่อว่าเขาไปเกิดแล้วนี่นะดูอะ
เหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอ เออหน้ามันฝรั่งเลยนี่ว่า
มันฝรั่งนะดูอ่ะ นั่นแหละ
ใช้ได้เออมันฉลาดนี่ว่า
อืม นะ
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกัน
จ้าเดี๋ยวดูดูไอจัดการอะไรกระเป๋าอะไรให้เขา
ไม่ได้ไปถามแถมอะไรหรอก
แล้วมาที่นี่เลยอะ
มาที่นี่เลยตอนนี้เปิดได้แล้วไม่มีปัญหา
จ้า จ้าโอเคจ้า แล้วซื้อกรรมก็มาซื้อที่นี่ได้
มาเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการให้
จ้าจ้า จ้าจ้าโอเคนะหลวงพ่อหนูก็
จ้า
จะได้เอากระเป๋า ตลอดนี่ของหลวงพ่อ
ตอนนี้คอเบายัง
จ้าเขาเบาแล้วนะ
หายใจโล่งหรือยัง
จ้า
เออใช้ได้ละ
ลงแล้วเดี๋ยวหนูจะกินยาแล้วก็อันนี้
เอ้ยพลเนียมกับแม่ไรมา
เห็นไหมนี่ นี่หลวงพ่อนี่เห็นไหมนี่หนูแขวนตลอดเลย
โอเคโอเคเออดีดี
นั่นเลย
สาธุ